หวังว่าทุกคนจะชอบกัน เพราะเต้นก็ได้เห็นมาแล้วว่าทุกคนแบบชอบแบบเพลง Dangerous มาก ก็เราก็เลยแบบมีการคุยกันว่าเฮ้ยเราลองเปลี่ยนแบบ detail นิดหน่อยดีกว่าอย่างเงี้ยครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบ detail เล็กๆที่เราเปลี่ยนกันนะครับ ชอบไหมครับ แต่เมื่อกี้ Water ก็ชอบไหมครับ ก็ครั้งหน้าเรามาสลับกันดีกว่า ครั้งนี้เต้นโยนน้ำใช่ไหมครับ
โยนน้
So next time you guys gonna receive the water. ไม่เอาเอาไหม ไม่เอา งั้นอย่าเต้นโดนทั้ง2วันเลย เพราะแบบเราเสียดายไม่ได้มาเที่ยวสงกรานต์ช่วงโอ้สงกรานต์มันยังไม่ผ่านใช่ไหมครับ
ำยังไม่ถึง
ยังใช่ก็เสียดายมากที่ปีที่แล้วไม่ได้ไปสงกรานต์ก็เลยเรามาจัดสงกรานต์กันที่แบบแฟนคอนเลยดีกว่านะครับ
แกก็แรงเกินหนูใส่เสื้อนั้นหนาวนะลูก
ทุกคนรู้ไหมครับว่าเพลงต่อไปจะเป็นเพลงอะไร ไม่รู้เลยเหรอ
ไม่รู
เมื่อกี้ทุกคน้แบบรู้
ก็หนูบอกไม่ให้รู้ไง
ครับเพลงต่อไปก็เป็นเพลงที่ เอาหนึ่งครับ
โอ้ยหน้าเช็ดหน้าก่อนไหมลูก
ก็เพลงต่อไปน่าจะเป็นเพลงที่ทุกคนรู้กัน
ครับ
รู้ไหม
เออ
รู้เหรอครับ
ไม่รู
ไม่รู้เลย
้
โอ้ทุกคนแบบโดนหลอกไม่ง่ายนะเนี่ย เพลงต่อไปคือเพลง Love Talk ครับ
น้องเมียว
ทุกคนรู้เนื้อเพลง Love Talk ใช่ป่ะครับ
เฮ้ยมีขึ้นด้วยอ่ะ
งั้นถ้าสมมุติแบบ
อุ้ย
เต้นร้องอยู่แล้วเต้นแบบโยนไมค์ให้ทุกคนก็ช่วยร้องกับเต้นด้วยได้ไหม
แกก็แรงอีกแล้ว
ได้ไหมงั้นเรามาฝึกกันท่อนหนึ่งก่อนกันมันจะมีแบบ Touch me, tease me, feel me up.
Fill me up, touch me, taste me, fill me up.
Okay, I think you guys are ready. งั้นพวกเราไปเจอกับ Love Talk กันเลยครับ